สวัสดีค่ะ โตโยต้า โซลูน่ามุมส้มนะคะ เป็นรถยนต์ปี เก้าเก้า เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะ น้ำมันล้วนค่ะทุกท่าน ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถซื้อไปใช้กันได้เลยนะคะทุกท่าน ขับขี่ได้นะคะ กันแดดกันฝนสบายๆค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆไปใช้งานกันนะคะ ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากค่ะทุกท่าน เครื่องดูแลง่ายไม่จุกจิกด้วยนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ไม่ไอนะคะ วิ่งทางไกลได้สบาย เกียร์เข้าง่ายเข้าชิดนะคะ พวงมาลัยธรรมดาค่ะ แต่ขับขี่ง่ายคล่องตัวนะคะ ทุกท่านไม่หนัก สีสันรอบคันก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ ตามกาลเวลาค่ะ รอบๆคันนะคะ โดยรวมก็ยังพร้อมใช้ค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดีนะคะ กระจกเป็นมือหมุนนะคะ เดิมๆค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ฟิล์มดำค่ะ เพิ่งติดมาใหม่ๆนะคะ ภาษีพรบปี หกสี่ เอกสารชุดโอนครบค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อดูรถได้ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงหาผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน อย่าลืมนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ